เรื่องการเกิดของละอองน้ำ เช้าวันหนึ่งที่เงียบสงบ ละอองน้ำเล็กๆ ดอปปี้ ตื่นขึ้นมาบนผิวน้ำของทะเลสาบ แสงแดดอุ่นๆส่องมาที่ดอปปี้ มันเริ่มระเหยกลายเป็นละอองน้ำเล็กๆ บนท้องฟ้ามีสายลมชื่อวินนี่ที่คอยพัดพาสิ่งต่างๆที่ลอยขึ้นมา ดอปปี้เรียนรู้ว่าลมสามารถพัดพามันไปได้ไกลกว่าเดิม เย้ สนุกจัง ท้องฟ้านี่มันกว้างใหญ่จังเลยนะ สายลมพัดพาให้มาเจอเพื่อนใหม่ เธอเป็นก้อนเมฆ ชื่อ คลาวดี้ ละอองน้ำจำนวนมากมารวมตัวกัน เริ่มกลายเป็นเมฆก้อนฟู ก้อนเมฆเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น ดอปปี้รู้สึกถึงความแน่นที่เกิดขึ้นในตัว หลังจากที่ละอองน้ำมารวมตัวกันมาก ดอปปี้และละอองน้ำตัวอื่นๆ ก็เริ่มร่วงลงจากก้อนเมฆ ทำให้เกิดฝนตก ดอปปี้ตกลงบนใบไม้สีเขียว เขารู้สึกสดชื่นและสบายตัวมาก มันไหลลงไปตามใบไม้ ลงมาเหมือนสไลเดอร์เลย ว้าว สนุกจริงๆ เหล่าละอองน้ำซึมเข้าสู่ดิน และกลายเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงรากไม้ ดอปปี้เดินทางไปกับรากไม้ กลายเป็นพลังงานให้กับต้นไม้ ฉันจะช่วยให้เธอแข็งแรงและเติบโตขึ้นนะ น้ำเหล่านั้นถูกพาไปในลำต้นของต้นไม้ ฉันกำลังเดินทางขึ้นสู่ยอดไม้แล้ว แสงแดดส่องลงมาสู่พื้นดิน ดอบบี้และละอองน้ำตัวอื่นๆ เริ่มระเหยจากใบไม้ขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะ เหล่าละอองน้ำ จากนั้นดอบบี้และเพื่อนของเขาได้ผจญภัยอีกครั้ง น้ำในแม่น้ำนี่มันเย็นมากเลย ดอบบี้ไหลไปตามสายน้ำ พบกับเพื่อนใหม่มากมาย แม่น้ำได้พัดพาไปตามทางและออกสู่ท้องทะเล ดอบบี้สนุกสนานไปกับคลื่นทะเลและโลกใต้น้ำ ได้เห็นปลาแหวกว่ายอยู่รอบๆตัว พระอาทิตย์ส่องแสงอุ่นๆลงมา เหล่าน้ำก็ระเหยขึ้นจากทะเลไปสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง เหล่าละอองน้ำและดร็อปปี้เตรียมตัวผจญภัยใหม่ และเริ่มกลับเข้าวงจรเดิมใหม่อีกครั้ง ติดตามชมเรื่องราวใหม่ๆได้ที่พาฝัน Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพาฝันด้วยนะคะ